<laughs> โอ้ด่าแล่นก่อนนะ
เขาถ่วงว่าตวนแล้วมันไปหล่มคุม เสียมเกิดมันพลาด พลาดทางกระได
อืมมึงแบกควงติ มึงวัดหัวตัวเองหั้นแหล้ว อีดำกวมหน้าพักหัวอีหลี ดำกวมหน้าพักหัวอีหลีเฮ้ย สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดีอยู่ทุ่งนาของเจ๊ดำ
ก็เจกูสิเหียแล้วนี่กูสิใส่
สบายดีอยู่ทุ่งนาเจ๊ดำพี่น้อง เจ๊ต่วนที่มาหาหน่อไม้
สบายดีพี่น้อง
ไปเห็ดหน่อไม้สมพี่น้องจ้า อีร้อนน่ะเสือแขนยาวกับบ่ใส่
ตั้งยังไง
ป้าโคตรแดดแห้งอะไรอันนี้ แดดเป็นตะหน่าย แดดเจ็บพี่น้องเอ้ยแบบ แสบๆ สบายดีทุกคนยามสวยๆพี่น้องจ้า ตอนนี้ก็ประมาณเก้าโมงกว่าพี่น้องแต่แต่ว่าแดดนะคือแบบสิบเอ็ดโมงนี่ โหเสียงขาน เจ๊ดำก็ตามเคยพี่น้องเลี้ยงงัวคือเก่า ยังบ่ได้มือได้ยามซ้ำ มั่งเฮือนนางก็ได้ บ่แม่นเฮือนหลังอยู่บ้านเด้อพี่น้อง เดี๋ยวจังไปรอรุ่นนำกันว่าหลังใด ป้าฮอดอันนี้แล่ๆลูก เจ็บเขาเจ็บ เจ็บเจ็บเลย โอ้ไปเฮ็ดปวกออกแดดๆนี่ก็โทษ
ป้าไปนี่เลย มาจำว่า ว่าจะไปกุกล้วย
สบายดีพี่น้อง
บ่
หาไม่ชอบนี่
หึ อืมนี่ดำบ่ฮะ โอ้ยทางดีมีบ่ลงมาลงทางบ่ดี อะไรไปขวบหมองมีน้ำพูนะสู ขวบหมองบ่มีน้ำพูนะ นี่น่ะ ร้อยห้าไม้มากายให้แม่หน่อย ว่ากูเห็นล่ะ กูว่ากูบ่อยากเปียกยังได้เปียก เปียกฮอดส่งบัดนี้ อึบ
ยังไงอันนี้นะมาที่มือ
จักมากอะยัง นั่นก็พังนั่นนะตวน ก็หน่อไม้พะเทาเลิ่งนะ ตามเคยพี่น้องเอ้ยเจ๊ดำกับมาลาดผู้บ่าวบ้านนอกสโน
ที่พี่น้องบอกคือยังมาเอาแต่น้ำมาที่บ้านกูเมื่อ รัด
<laughs> เจ๊ดำมาลาดผู้บ่าวน้องซิโน ลงมาแล้วบ่เฮ้ยผู้บ่าวนะ
โอ้ยผู้หวานบอกกล้ามาใกล้มันเงินตาย
อย่าตายพี่น้องจบ อุ้ยตื่นได้นางเมืองบอกกือป้าตัวใหญ่แท้นี่ อุ้ยเป็นการดำอีก
อุ้ยแม่มันคือมีการดำ
เห็ดมันเห็ดมัน
มั่วหิวเนี่ยเมื่อวานนี่ฮะนะเขาไปหาหน่อไม้นะ
ลูกชายประดำแน่นอนมันหน่อยตัวไหน
เนื้อทางกระดูกเบ้ย
โอ้ยลักเดียว
<coughs>
ออกตะลักกับแม่เขาข้อ
เนื้อแต่ห่างกระดูกงัวจีดำอ้ากี่ตมติดสงกู
กินดีแต่ได้นะแม่ให้ยานมมาแล้วเฮ้ย
อืม
อืม คุณได้แม่ค่ะ
เฮ้ยเอาไปลงคุ้มนี่เล่น
ผู้หญ้ามันมีทั้งผู้พมาตอกแทนบ่มีหญ้า ผู้หญ้า
ไม่น่ามันมากิน เขาก็เลือก
หาเป่งออก
โอ้เป่งเขาก็เลือกคือกัน
ยัง
เฮ้ยเอาไปลงคุ้ม อย่าว่า เจ้าพี่น้อง
ว่านนี่เจ้ตัวนั้นไปขุดจีเหล่าว่านนี่ตัว ได้เป็นร้อย
คุยไปคุยคุย
มือได้สิไปอีกเฮ้ย
เขาคุยเขามีเยอะมันคุยคือเขา คุด
เฮา
จะบุกจะเบา
เฮาว่าอีดาวขุด
โอ้ยขุดกับปัสิเบิดนั่นคำมันลายยัง
ได้มือละหาหกโล
มือหาเขาก็ เขาไปกูมือห่อเขาไปกูมือ
นักร้อยกัด คันมันมี หมองขุดก็มันกัดขุดกินเละพอสิอยากซื้อเนาะ
คุดเลย
คันมันมีอีหลีหนนะ
เท่าไร
อ่ะ
พ่อมีเข้าไป
ไปหาถือ
อืมก่อนนั่นนะ
เบิ่งดูหน่อไม้กูช่างล้างนะเขาเอาไปสเต็กกูเลย
อืม ตายายก็มาเผากูเมื่อยังให้เขาเอาหน่อไม้
โอ้ยบ่ได้มามื้อนั้น
ยังให้เขาหลักหน่อไม้
มาก็โกโก้ จะเกิดอยู่ขั้นใดบ้าง
อีหยังผัดเลี้ยงงัวปลาเกิบอ่ะ
เอาหลงอย่างตอกรักงัวกับป้ากูแต่ว่าเลย
โอ้ยอย่างตอกลากงัวปฏิภาค
ทงหน้าเจดำพี่น้องเห็นบ่ ที่บ่ได้ดำนะแม่นเบิดพะเลอพี่น้องหน้าเจดำเนาะเด้ หันแหละล่ะ
ขายอยู่
หันแหละพี่น้องเจดำสิขายอยู่พี่น้อง
ยาวขายไหนเลย
อืม จักแสนเกาะ
สามแสน
ล่าสุดพี่น้องเจดำสิเจ้าขายหน้าสามแสนบาทมาได้พี่น้อง ผู้อยู่ลาวอยู่ไทย <laughs>
อยู่ล่าอยู่ไทยอยู่ปากซองเวียงจันทน์
เอออยู่ปากซองเวียงจันทน์ว่าซั่นพี่น้องซื้อมาซื้อว่าซั่นสามแสนเจดำสิขาย แต่ว่าตันเบิดได้ทางหน้าพันหน้าแม่น้องดำ ต้องขามหัวอย่างเดียว
เอ้ยมาข้างหน้าใหญ่ ข้างหน้าใหญ่หลุดลงมาได้เชียว
<coughs> เด้พี่น้องบอล และขางเที่ยงแม่บักดำมันขึ้นไปนะ เป็นทางคันไทนาใหญ่เนาะล้มรถไถ
เออกูคืออะไรกันล่ะ
อยู่ในสาย
ไปดำหน้า
ไปดำหน้าอีกเลย
น้ำหน้าใช่ไหม
ดำหน้าไม่ป้าอันนี้
โอ้แม่บักดำไปดำหน้ารับจ้างอีกเลยพี่น้อง หวานยังเฮ้ย
จ้าโทษห้าแม่ประกายมึงมันได้ตื่นกลางคืนเอาเห็ดหวานกินนะชู หากมือกูว่างกูอย่าด้านหน้ากูยังจะไปโลกหยาอยู่
อืม
พูด อย่าน้ำหน้าสิฮะลูกเนี่ย
เบิ่งมันย่างย่างหยะเจนั่นเจนี่ งัวยังจักโตนะเฮ้ยนับเบิ่งดูตัว
สิบสอง
อืมงัวอีแค่ก็งัวแพทย์บ่ สาย
ให้เขาจักเลยเนาะไม่หลัก
อืม บ่ได้หลักพี่น้องเอ้ย ผู้เจ้ามันไปดำนารับจ้าง สอหยัง สิไปหลักหน่อไม้มัน
มันอยู่เรือนอยู่ชาติอะไรเนาะ
อืม แล้วทงหนึ่งเพนยังทงหนึ่ง
ให้น้ำงามน้ำอยู่นะกู
อยู่น้ำเบิดออกอยู่น้ำ
เหลือได้เขาดัง
เลี้ยงดูเขาพ่อใหญ่อู้
ปลาคอใหญ่เลยหัวนะเฮ้ย มียังน่ะ
นี่ไงกู
ปู นี่แต่กระปูเลยหลังลง
น้ำมือจีจ้ำเจอองมัน
เออปูขานะ นี่ละตัว
อืม บ่มีเห็ดปวกเลย ใส่ อืม มึงซับเอาบ้องมันเลยเด้อเฮ้ยซับสันๆเด้อเฮ้ย เอาบ้องมานำ บ้องมันน่ะผัดบ่เอาน่ะ ได้แล้วนะบ้องมันน่ะตวน
เอาจะเอามา
เอาบ้องมันก็ยังวะ
เนี่ย
เขาบ่ไหมดอกเฮ้ย <laughs> หาสับหน่อไม้มาเฮ็ดหน่อไม้ดองเอ้ยหน่อไม้ส้ม
ไม่ยอม
ของกูนี่ยังบ่เป็นอยู่เฮ้ย มันสิได้กินอยู่บ่ยังวะ อื้อ
น่ะไม่เลี้ยว
โอ้ยมันสูงตัวนั้นพอสิไปเอามัน
เออนั่นแหละ
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวไปสอนจะพายเขาคนนะ
แต่โอ้ย
ผูกมือสองพายเขา
เลาะก้อนนี่เลยจ้ะ
บ่มี
อืม
กินไปได้หน่อไม้ส้มนะ
มาปอกอยู่ลึกพายเขา
กินก็ได้กูกับกูข้าคันคันว่าต้ม
พอแต่ก็อยากปนกบเว้ยหน่อไม้ส้มมันเป็นนะ
เอากูว่าของกูหั่นน่ะ
อืม
นั่นก็ปูคาอาดนะ กูเห็นแต่น้ำเก่ามันแล้วมันกูกินแต่ข้าวได้
ไป อืม สนามเก่ามันก็เป็นไว้แล้วไปไปดูไปยุ่งนะ มากับพ่อมา
กูหูใจกู
เนี่ยนี่อันนั้นมันนะ
เดินบักโม่เก่าพอดีแท็กปลูกตั้งแต่ บ่ทันได้กฐินพุ่นล่ะพี่น้องตั้งแต่ ตั้งแต่บ่ทันได้ดีแท็กหูจัก คันจำบ่ผิดได้ ปลูกเทื่อหนึ่ง ปลูกเทื่อเดียวแล้วเลย
ยังคือ
เอาสวนบักโม่ หนาวยังเป็นคู่เป็นคู่อยู่คู่เก่ามันห้าโกยแดดผลึกพะโลพี่น้องเอ้ย
เอาไป
ลืมเลยได้คะนามันน่ะ
โอ้ยแดดแดดไปหาเห็ดเพาะ
อืม
อืมมันยามมันออกห่วงนะกะเรืองทองพี่น้องเอ้ยเขากันเลย
อะไรลูกปลาปลาหายเรากูบ่เห็นมัน
โอ้รถซื้อหาจอดจะพูดพี่น้อง
ฮะ
ลูกปลาปลาหายนะ
เฮ้ยกุ้งเง็ดมามันเป็นยังจะบ่เป็นเท่า
ท่านเป็นน้ำใสมันก็เป็น
กะเปมาหวานแม่ทางอันทางกะซีน่ะ
เออน้อยๆน้ำก็เหลือแหละ
กระปุกกูในทงนะอันเพื่อนซาเล้งนี่
พระดำจะยืนดูค่ะ
<laughs> สิไปยืนเฮียงป่า
เงินฉันนี่
ถึงหัวเทียงเฮ้ถึงหัวบ่
สิยืนเฮียงป่ามันก็ถ่วมป่าแล้ว
เขาสูงกว่าแคทเลยนะ
มึงก็ตีตัวนี้ลง
แม่แม่
โอ้บ่เห็นบ่เห็นลูกปลาบ่นั่น
ลูกมันผายแล้วมันแม่นปะเฒ่าเอาแม่ไปกินแล้วบ่ปลา
บ่ว่าบ่ลูกมัน มันออกเฮ
ดำดำ
ว่าซะ
โอ้โหลงอาบน้ำบักตา
เฮ้ย
เปียกมันยอด
ปัญญามันนอนแห้งมาลงน้องมือละสิบเถื่อ
เอาลงน้ำก็บอก พอจะไปปอกน้องให้หน้านะ
เอาเมียนให้งัวกินงวงมา
อืมมามันก็กินนั่น
ว่าปานสิเอามาในนี่จักยามใด
เอาลงน้ำร้อยเอาลงน้ำทำลายหลักฐาน
โอ้
พอจะไปปอกลงน้องให้หน้าให้มัน
หลักฐานนะอยู่นี่นี่ <laughs> โอ้ยเขาจะบอกเป็นยังดอกลาบนะหน่อซองหน่อมันสิเอาแบบจนว่า
นี่ก็อยากว่าเอาหน่อไม้ไปเผาเฮา
อืม
อืมเอ๋
หลักของน้องดำอันหนึ่ง
ของน้องดำอันหนึ่งเด้อพี่น้องบอกแม่นใหญ่ตอดโลดให้บอกแล้วเราไปดำหาดำนาดู
ไปดำระดับจ้าพูดด้วยผู้ทงผู้ผู้โอ้แสบตา
ว่าหลายกูจะก่อนอยู่เลยลอย
โอ้ยสามึงสิกิน
โอ้ยเมื่อก็เอาออกให้อันนี้มัน
เนาะมันหน่อใหญ่กว่าชุดก่อนนะลอยชุดก่อนนี่มันหน่อบ่ใหญ่
เออ
นั่นแหละภาคจูนไปเอาหน่อไม้กูบ่แล้วก็จังมาเอา
อีตัวน่าจากอัน
สามบ่ลอยสามหรือสี่
บ้านเฮ้ยบ้านนั้นเห็นอีตัวอ้าวน่ะเบิ่งเขาบ่แพงบ่
อืม
เขาบ่แพงกูก็สิเอากันนะ
เถื่อทำอิฐนะเอาสอง
อืม
เถื่อที่สองที่สี่บักใหญ่ๆอือ
มาเอาลำอีก บู
อืม
บอกไว้เลยเด้อต้นอีหยังอะ
ยักน้าพายให้เด่นน่ะน้ำเสมันตายเลยนะ
เป็นยาในต้นนั้น โอ้ผล
พากันเฮ็ดหยังก่อนเนาะเฒ่าน่ะ
น้อยผลนี่ยังยังหึงบ่จังเนาะลกลกหญ้า
ย่านหึงอยู่บ้านนี่นะ
อื้อหึงหึงกู
ย่านเข้ามาจิการเดือนเก้าอยู่เด้นี่นะ
ได้เปิดน้ำเลยได้เฮ้ย
อืม
น้ำ
เอ
แม่แม่อันนี้
อ
มันเป่งเนาะ
ว่าเราเกิดเดือน
ขาดเม็ดพุนแล้วก็ขาดน้ำ
สิงหา
ทั้งทึ่งนะ
สิงหากันยาวะ
ทั้งลุ่มทั้งลุ่มยังว่าอัน
เออถือ สิงหา แล้วก็กันยาแล้วก็
เป่ง
ตุลา
ตุลา
อืม
เป่งจนบ่ให้มันยั้งทั้งลุ่มนะ
คัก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 
มาตวนอีกสี่มื้อวันเกิดเฮาเด้อ
อ่า บอกประดำหน่อยไหม
มาเด้อบ่ดำมากินไปกินทองแสบเด้อ อีกสี่มื้อ โกย
เฮ้อ งบบ่หลาย
กันกระปุ่นนะ กูบ่ไปก็ผากมากูโลดจับหนึ่ง
กูกระจับนึง
ไปนะ
อืมเหือ
ไ
เต็มเลย
ไปไปเป่าเค้กน้ำ
ป
อาบน้ำแล้วซักผ้าแล้วแล้วก็เ
เฮา
มึงได้ยินที่แม่บอกไก่ว่าบ่ต้องเอาแนวอื่นดอกเลยเอาลูกชิ้นมาหนึ่งแล้วก็พอ
จตวนมาพอดีพี่น้องเอ้ย อืมโอ้ยอยากลูกชิ้นก็สิเห็น ซื้อกินไผกินมันแล้วก็แล้วเนาะร้อย
อืม
อ่ะพี่น้องพอกันคลิปหน้าเด้อเจตวนทำลายหลักฐาน
ไปเอาลงให้หน้ากูยังเขายังสิงาม
อืมแต่อารมณ์น้ำพายมีแต่ปลาและกินเน่า เน่าถิ่มละละ